มีเงินเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวบรรดาท่านผู้มีเกียรติถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะ เราจะไลน์ไปบอก เดียวนะนะครับ ธนาคารกสิกรครับ คนแกะก็ยังแกะไม่เสร็จช่างปิดเขาก็จะปิดอยู่เหมือนกัน ช่างปิดทองวันนี้ ทำข้าวหมกไก่มาเลี้ยงนะครับ ใครที่เป็นเจ้าภาพประตูหน้าต่าง แม้มันชื่นใจจริงๆนะครับมาอ่านได้เลยนะ มันช่างสวย หนึ่งล้านเจ็ดแสน สองหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
เรือมาดเดิมมาดขุด
บ้านขุด
ให้เหลือเรือสี่ลำสุดท้ายให้ได้
ได้ครับถูกต้อง
อ่าเอาตามนี้นะ
ถูกต้อง
อ่า
ครับพรเทพกับแม่ศรีไพรนะครับบ้านขุดขึ้นไปด้วย แล้วก็เสื้อสีน้ำเงินนะครับยกพายนะครับสมิงโพทอง ใช่ไหมครับ เทพธงชัยนั้นรออยู่แล้วนะครับ ก็ให้ แม่สีเพชรกับคนสวยบางจาก นะครับขึ้นไปเลยนะครับ
นำมาเลยไปทางนั้นนำมันมาท่องนี่เยอะ
แล้วต่อด้วย พรเทพกับแม่สีไพร
แรงอย่างเงี้ยทางเงี้ยแรง ทางงูนน่ะน้ำนิ่ง
นกขมิ้นกับสอนพิชิต
แต่ว่าจะกลับไปน้ำไงมัน
นะครับขึ้นไปด้วยนะครับ
เท่ากันนะ
สี่เที่ยวนี้เราก็จะทราบนะครับสำหรับเรือมาแต่งนั้นสองเที่ยวเราทราบเลยว่าใครไปชิงที่สามที่สี่
ได้
ใครไปชิงชนะเลิศครับสำหรับมาแต่งส่วนบ้านขุดนั้นต้องมาอีกนะครับ เดี๋ยวมาอีกต้องมาจับเบอร์อีกว่าใช่
ได้ต้องจับเบอร์อีกมากขุด
ต้องมาจับบ้านขุดต้องมาจับเบอร์อีก
เพราะเราต้องหาเรือที่ลงล็อก ก็มีโชคดีหกลำครับ เฮ้ยได้ไหมหกลำ
อ่าหกลำ
โชคดีหกลำครับที่ พักผ่อน สี่ลำก็ต้องไปขับเคี่ยวกันก่อนเพื่อจะเข้าไปในรอบต่อไป
ครับเที่ยวนี้ เทพธงชัยล่องน้ำแดง
ครับ
สมิงโพทองล่องน้ำน้ำเงินเรือทั้งสองลำ
เอาเยี่ยมทุนแล้ว สี่ลำเบอร์ ว่าแล้วเจ้ากี่ เออเปล่ากำลังเคลื่อนย้าย ซีดีอยู่ ไม่รู้ดิ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เทพธงชัยนั้นมาแต่งนะครับมาแต่ง เอาละ เอาเอา
แล้ว เอาว่าไป ออกมาแล้วครับดูที่ว่าเที่ยวนี้จะไม่ยอมแล้วหรือจะเป็นบ้าแต่งครับแต่ว่ามองอะไรกันลึกๆอยู่ข้างในหรือเปล่ามองลึกๆในเที่ยวที่สองหรือไม่เที่ยวต่อไปหรือไม่แต่ว่าในในเที่ยวนี้ครับในนามเทพธงชัยครับเทพธงชัยบอกว่าเจอกับสมิงโพทองที่มิงโพทองบอกว่ามีอะไรลึกๆอยู่ในใจอยู่แล้วไม่ไปไม่เป็นไรไปไปกันอยู่แต่ว่าเที่ยวต่อไปไม่แน่นอนครับเที่ยวคู่ต่อไปครับแต่ที่นี้ยังสูสีกันอยู่เอาละครับอ่าในนามของประเทศธงชัยครับพายแบบสบายๆเบิ้ลๆแต่ว่าจะไปดูถูกเด็กหรือว่าเด็กมันไม่แน่เลยนะเด็กมันเอาจริงแล้วเด็กเอาจริงแล้วไปตับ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 แล้วก็ปล่อยให้ในนามเทพธงชัยครับอ่า
ไอ้นั่นมัน มันโต้ไปนี่ว่า
ชนะเข้าเส้นชัยไปในเที่ยวนี้
ครับ
ใช่เนอะ
บางจากครับก็
ครับ
ลึกๆวางแผนในใจอยู่แล้ว
ใครชนะก็เจอกับสมิงโพทอง
ครับ
ใครแพ้ก็ไปเจอเทพธงชัย
ถูกต้อง
นะครับเป็นการชิงที่สามที่สี่ สุดยอดสุดยอด เขาบอกว่ากีฬาไทยๆต้องคู่กับ
โดนใจครับ
เดี๋ยวเอาดึงภาพทรงเจ้า ดึงภาพที่อาจารย์ทรงเจ้าภาพนะท้ายดี
ดีจริงๆซะด้วย
ถ่ายถ่ายตอนตอนเปิดป่ะ ไม่ไม่
หายใจกันไว้ออก มา ครับพี่ครับท่านผู้ชมดูที่ว่าเรื่องนี้ครับจะเป็นคู่ห้าดาวหรือไม่ห้าดาวเราเจอในนามแม่สีเพชรแม่สีเพชรต้องนำได้ไปตับตับตับไปตับตับเรียบร้อยไปเก็บตะไคร้อยู่ด้วยจะหนีได้ไม่ได้ยังคนสวยคนสวยบางจากเอาไว้อย่างนี้เอาสวยบางจากลำเลยเอาไปเรียบร้อยไปเก็บตะไคร้จะหนีได้ไม่ได้คนสวยบางจากว่าจะได้คนสวยบางจากนำเงินเอาไว้จะเงินเงินยังหนาวยังนำอยู่จะนำได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ก่อน ตีเพชรจ๋าจะตีที่ได้ไม่นอนแต่คนสวยบางจากพยายามมาตีอีมากูกี้จูจีสีเพชรบางจากสีเพชรบางจาก
สุดยอดขอบคุณครับผู้ทรงเกียรติก็ไม่รอช้า
นะครับสร้างความสนุกสนานความบันเทิง
ขณะนี้ครับ หนึ่งปีหนึ่งครั้งครับที่วัดนาพรมของเรา แต่ปีหน้านะครับก็ข่าวว่าที่วัดพระดอน
แม้ว่าปีนี้นะครับทางเพชรบุรีเราสนามใหญ่ๆจัดกันไม่ได้ แต่ว่าเราก็จัดเพื่อประเพณีนะครับเรือพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่แหละครับถือว่าสุดยอดอนุรักษ์เอาไว้เรามองไปจุดปล่อยเรือสองลำเอา เทียบทุนแล้ว ลองน้ำแดงก็จะเป็น พรเทพ ลองน้ำน้ำเงินก็แม่สีไพร เดี๋ยวเดียวน็อกนะครับเดี๋ยวเดียวน็อกเราต้องดูว่า ใครจะเข้าไปรอบแปดลำสุดท้าย โอ้ มาเลย โอ้มาจริงๆครับท่านผู้ชมดูว่าช่วงนี้กันว่ามาหลังใจใส่ช่วงที่ผมไม่ใช่ใครอื่นไกลกันดูว่าเราถูกมาช่วยยกว่าถามตับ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 ไปที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ชั่วโมงหนึ่งครับจะหนีรอดปลอดภัยด้วยหนีรอดปลอดภัยดูว่าในน้ำลงน้ำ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 ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วไม่ยอมไม่ดีไปไม่ดีไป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 เดือดตั้งใจเอาแล้วยังไงความเร็วทำให้เรือจะปักตะเบและปล่อยให้ และปล่อยให้ในน้ำของนะครับมอเทพครับหายสบายสบายครับแต่ ก็ขอขอบคุณ สบายสบายแล้วค่อยๆบรรจงครับไหลเข้าเส้นชัย
เดี๋ยวเราไม่ต้องเล่นโอเค
แล้วคนอะไรเป็นมือผ่านะ
ขอบคุณครับทีมงานสอน
น้ำเงินนกขมิ้นแดง
อ้าว เหมือนเดิมเหมือนเดิม
นกขมิ้น
เหมือนเดิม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 นะครับสอนพิชิตน้ำเงินนกขมิ้นแดงอ้าวเราเจอเรือ
ไปเรือเลย
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ
ปล่อยเรือประมาณพักไปดูครับ
สุดยอดครับสุดยอด ครับกรรมการจุดปล่อยรู้เลยนะครับดูฝีไม้เลยนะครับ ดื่มน้ำขึ้นไปเลยนะครับดื่มน้ำขึ้นไปเลย นะครับเพราะว่าที่โผล่ที่โพงนะครับของวัดนาพรม นะครับตำบลนาบันสามอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีก็อย่าลืมนะครับสิ่งปฏิกูลต่างๆที่พี่น้องได้รับประทานเรียบร้อยแล้ว
แจกไหม เออ ทุกข้อ แจกอีกเออ เอ้าทำไมแจกเองอีกเอ้าโอ้
นิ่งแล้ว ยังไม่ยอมครับมา ยอมไม่ออก คนดูพอด่าในใจมันจะมาดิวะ
เก่งเยี่ยวเหนียวมาแล้ว
มันแม่ เขาเรียกว่าชิงไหวชิงพริบมันจะได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่นิดๆหน่อยๆ
แต่ไม่ต้องกลัวกรรมการของเรานั้นมาตรฐานพอ
มาตรฐานครับแม่ เขาเรียกว่าไม่ไม่ปล่อยกันจบแน่ ทางถอยถอย
อันนี้มันอันนี้มันทวนน้ำนะพี่โดนถ้าถ้าตามน้ำมันจะมีเชือกดึงเอาไว้
ใช่ ทวนเรือไม่ว่ามึงอย่ามาโค้งต้องฟังด้วย
หัว
เฮ้ยลูกปีพูดไม่ไรหรอก นี่ครับ
แต่ปล่อยเลยเห็น
แต่บางคนว่าเอ๊ะทำไมไม่ออกไม่อะไรท่านผู้ชมบอกนี่ครับเป็น
โอ้หนูจอมอยู่นู่น
ฝีพายที่ผ่านนะครับสนามใหญ่ๆมาเยอะ เพื่อเป็นการไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับแม่
มันมีเชือกฟางนี่ไหม
ต่างคนต่างชิงไหวชิงพริบกันครับเพื่อความได้เปรียบ
ปล่อยเชือกหลงเลย
แต่กรรมการของเราครับไม่ต้องห่วงครับ
เห็นไหมเชือกฟางนี่ตอนแรกใส่ไม่ไหว
เชื่อขนมกินได้
เราเห็นเชือก
เดี๋ยวนี้ไม่ให้เชื่อแล้ว เพราะมันจะจ่ายมาตั้งหลายงวด
เชื่อไว้แน่นมาแล้ว
เออ ใหญ่เลยประเดี๋ยวก่อน เจ้า เมื่อไหร่มึงจะออกวะ ยังยัง แม่ อย่าขนาดคู่เข้ารอบแปดต้องอย่ารอบชิงชนะเลิศคิดเอาแล้วกัน
แค่รอบนี้นะ
ขายอยู่เลย
อ่า
ดูดู
เดียว
เห็นเครื่องแบบมาข้างหลังแล้วมานานแล้ว พาพี่ลุนหรือว่าอะไร
จริงๆครับเป็นสองรอบดูที่มันจะออกยากออกเย็นออกยากออกเย็นแต่ว่ามันออกมาแล้วดูที่ว่ามีพยานในการที่การที่กับคู่ดูที่ว่าฝ่ายงานที่จะรับผ่านผ่านเดินไปไม่เจอที่ว่ามันผ่านได้ไม่รับได้เพราะว่าในน้ำมันลงไปมันไม่ยอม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 ไปผ่านตับตับตับผ่านไปไม่ได้ไม่เจ็บไม่ได้หนีแล้วไม่ยอมจริงจริงก็ไม่ยอมแล้วกันเลยปั๊บปั๊บปั๊บต้องหนีเลยไม่ได้
หนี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 
สอนเขาไม่ที่จ๋าจะทำได้ไม่ได้สอนเขาไม่จะสอนไม่ยินเออเขาไม่พยายามบทเบียดมาสอนไม่ยินพยายามจะตีเขาไม่จ๋าเขาไม่ยินยินเขาไม่ยินเขาไม่ยินเขาไม่
เดียวเอง
กรรมการผู้ทรงเกียรติก็ไม่รอช้า โยยกับเรือร่องน้ำ น้ำ น้ำน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะสอนพิจิตรนะจ๊ะ
มันเป็นหัวน้ำนี่เองตรงรักนี่เอง แรกเราก็มี
ดูแล้วน้ำมันกันไปตับตับตับไปบนไปเดือดเริ่มเป็นเกิดตะไคร้ดูว่าจะหนีได้ตลอดรอบไปหนีได้ตลอดรอบไประฆังทองไม่ยอมแล้วระฆังไม่ยอมได้ยอมแล้วเริ่มกดเริ่มเบียดเริ่มขยี้จี้มาแล้ว
เริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มกอด เริ่มจี้มาความทางที่เรเทพาทิพย์จะทำได้ไปนอนระฆังทองพยายามจะบดจะเบียดมองแล้วว่าอะไรที่มันสูงอุปสีระฆังทางทิพย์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 
เอาอีกแล้ว
อัดเทปมาเหรอ เอออัดเทปมา เขาเคยไปเป่าสนามใหญ่ๆนี่เขาอัดเทปไว้อะ ของสดนะเขาอัดเทปมา
เอาละนิ่งนะครับ
เติมเต้นนิดหน่อย <laughs> คึมๆนิดหน่อย
ครับเทพ
อ๋อแล้วจ้า
โอ้มาจริงๆครับท่านผู้ชมดูที่ไม่ยอมได้เที่ยวนี้ครับในนามว่าขวัญใจมาพบไปตับตับตับไปหมดไปเดี๋ยวดูว่าพวกหัวโผล่ไปในวัดพระโพธิแต่ไม่แตกแต่ว่าผิดไปอาจจะขาดไปกันทั้งคู่ดูด้วยแม่สีทองก็ไม่ยอมดูด้วยเที่ยวนี้หัวไผ่ตับตบลงน้ำน้ำเงินลงน้ำน้ำเงินแม่สีทองเลยเริ่มใจได้นำไปเลยก่อนแต่ว่าในนามขวัญใจมานำมาแล้วตับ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 ตามมาแล้ว
ตับตับตับขวัญใจมาผมจ๋าจะทำได้ไปนอนลองน้ำสีน้ำเงินแม่สีทองพยายามจะพาให้ลงไปเรียกไอ้ลี่ขึ้นมาในท้ายในท้ายยืนเปิดเอาไว้สนใจขวัญใจบางผมทำได้ไปนอนแต่ว่าแม่สีทองก็หนี
เข้า เข้าเส้น
ชัย ครับผลการตัดสินนะครับ เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ก็เป็นแม่สีทองนะครับก็จะเข้าไปสู่ในรอบสี่ทีมสุดท้าย
ดูใจหรือเปล่าแต่ไม่ยอมแน่นอนครับหรือว่าจะรู้กันนั่นว่าจะให้กันแน่นอนครับแต่ว่าในน้ำเที่ยวนี้ครับเฮ้นาทิพย์บอกว่าไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วพายกอดคอกอดคออลอชอลออลอชอลอพายแบบสบายสบายแบบพี่เบิร์ดมาแบบสบายแล้ว
เอาละละขังทองพายแบบสบายอกสบายใจแผลเทพาทิพย์บอกว่าทีเที่ยวนี้ต้องมีอีกหนึ่งเที่ยวนะว่ามารับรางวัลดูเดือดกันได้ละขังทองพยายามหนีไปแต่ว่าเทพาทิพย์หนีมีมาเทพาทิพย์มีมาปล่อยให้เรือขังทองขวาธงไป
ด้วยปลอดภัย
มาแล้วจ้า โอ้มาแล้วครับท่านผู้ชมดูด้วยเที่ยวนี้ครับดูประชาชนไม่ยอมมาทำไม่ได้ไม่กลัวตักสีดอกในนามว่าทางทางเขาระฆังทองไปตับตับตับไปบทพระเดียบแล้วตะเกียบตะไคร้แต่ในนามของพอเทพพอเทพตรงนั้นมันไม่ยอมเลยไม่ยอมไม่ยอมทำไม่ได้ไม่กลัวสักกุฏิไม่กลัวสักกุฏิระฆังทองไปบทพระเดียบแล้วตะเกียบตะไคร้เริ่มหนีมาแล้วในนามระวังยังไงพอเทพเริ่มหนีจะหนีได้ตลอดรอบฟังหรือไม่
เอาละพอเทพเกิดอะไรขึ้นกันระฆังทองพยายามบดพยายามเบียดพยายามมีมาพอเทพดูในหัวว่าเป็นโค้ชด้วยเพราะว่าอายุแกจะเหลือน้อยอายุแกมากเท่านั้นพอเทพและแล้วพอเทพก็หนีดึงธงขวาธงเข้าเส้นชัย
เอาในท้ายท้ายกันจบเลย เออ
สามป่ะ สาม
อะไรอ่ะเออ อ๋อ
ทุกคู่ดูที่ว่าในน้ำแม่สีตองแม่สีตองจองกับสอบพิจิตสอบพิจิตบอกว่าอยู่ห้องนั้นแล้วก็ไปตับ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 ไปบทพเดียวแล้วไปเจอใครจะหนีได้ตลอดมาฟังไปหนีได้ตลอดมาเจอกันในนั้นแม่แม่สีตองแล้วตับตับแล้วก็จะดูได้จะหนีได้หรือไม่ได้
ไม่ได้แม่สีทองจ๋าดูในท้ายผายสีขาวเสื้อสีเหลืองสมุยจะกายหางแล้วผู้หางลูกไปแต่ว่าอ้าวสอนพิจิตสอนพิจิตเนี่ยหางลูกแต่ว่าแม่สีทองตีสีตาสีทองจะตีได้ไปได้สอนพิจิตพยายามเบียดไปหาทองพิจิตสีทองพิจิตสีทองพิจิตสีทองพิจิต
เข้าเส้นชัยโอ้ยใจจะขาดท่านผู้ชม ครับเป็นอันว่าเรือที่คว้าธงได้ก่อนเป็นร่องน้ำสีแดงนะครับแม่สีทองครับเราจะไปชนะเลิศกับพรเทพ
ใจมาแล้วและดีได้เป็นหอเทพธงชัยขวัญใจเยาวชนหนูน้อยบ้านนาผมเทเทพธงชัยพยายามมีมาแต่แม่สีทองมาแบบตั้งอกตั้งใจสบายอกสบายใจแบบนี้หนีมาเบลอเธอแล้วก็หนีเข้า
เส้นชัย
เอาละ คู่ ชิงที่หนึ่ง
เที่ยวแรก
เที่ยวแรกดูที่ครับว่าใครจะเป็นของแชมป์ที่สนามวัดนพรมแห่งนี้วันนี้นะครับ
รับ เที่ยวแรกใครจะได้ก่อน อดใจรอสักครู่ เดี๋ยวก็รู้
หมูด้วยจ้า
ใครจะได้แต้มแรกไปก่อน
ปีโหยหวนหวานแล้ว
เอาละ
สองสามวันนี้จ้า มาจริงๆครับดูว่าพวกนี้ก็ไม่เยอะไม่เยอะยิงกันดับเลยยิงกันดับเลยดูว่าบ้าไปมาไปไปตับตับตับไปตับเดือดใจน้ำแล้วตะบิงโบตองตะบิงโบตองบอกว่าเดี๋ยวนี้ลงน้ำได้ไปตับไปเดือดไปเดือดจะกินตะไคร้จะหนีได้ได้ในน้ำคนตัวคนตัวตั้งใจไม่ยอมแล้วคนตัวตั้งใจไม่ยอมแล้วรู้ว่าไปตับไปเดือดแล้วจะเก็บตะไคร้แล้วปีไม่อยากจะหนีหนีทำหรือไม่
ไม่ทันกันก่อน สมีโพทองจ๋าดักไปไปหนองคนสวยโอยบางจากก็ฟัดเอาหนวดเอียง
เงิน ใจเย็นครับเรือกำลังเขาเรียกอะไรนะค่อยๆไหลมาเข้าเทียบทุ่นเดี๋ยวถ้าเราไปบอกเข้าเทียบทุ่นไวจะปีนะครับพี่น้องผมบอกแล้วดูหนังไทยไม่อย่าดูม้วนต้นๆเออดูม้วนต้นๆมันก็แบบธรรมดาธรรมดา
ใช่
พระเอกนางเอกมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ในตอนม้วนสุดท้ายเลยแหละ
ใช่
เขาถึงบอกว่าอะไรมันจะเสียวนะครับมันก็อยู่ตอนท้ายนี่แหละ เรามองไปจุดปล่อยเรือทั้งสองลำ
เอาเทียบทุ่นแล้วเลยจ้า เอา
มาแล้วพ่อไปพี่น้องจ๋าปีเดี๋ยวไม่ทันแล้วตอนนี้ฟัดกันตัวเดียวตัวเดียวเหมือนผัวเมียตีกันแล้วเที่ยวนี้ราคาทองเที่ยวเที่ยวเดียวเที่ยวเดียวม้วนเดียวจบกันสอนพิจิตสอนพิจิตพยายามบดพยายามเปลี่ยนพยายามบี้มาสูจีมาแล้วนะจ้าจะบอก
ว่าแล้วว่าแล้วละกันทองละกันทองแล้วที่ไม่ยอมแล้วลองน้ำได้ไม่ยอมแล้วไปหนีไปเลยไปได้หน้าน้ำไปแล้วก็เจอในน้ำสอนพิจิตสอนพิจิตไปตับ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 ไปบดไปเดิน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 ดูจะจะหนีได้ตลอดรอบฟังเลยหนีได้ตลอดรอบฟังเอาแล้วว่านี่ว่ายังไงละกันทองละกันทองไม่ยอมแล้วละกันทองละกันทองแล้วละกันละกันตีละกันทองเลยเราพิจิตพิจิตตีไป
มาจริงมาจริง
สุดยอด ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้น็อกนะครับ ผลการตัดสินก็เรือที่จะได้ลำดับที่สามไปก็คือสอนพิชิตร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับส่วนระฆังทองก็ได้อันดับที่สี่ขอบคุณมากครับฝีพายทั้งสองลำขอบคุณมากครับแม่ พรเทพล่องน้ำสีน้ำเงินแม่สีทองเรือทั้งสองลำเทียบทุ่นแล้ว ปี จ้า ส่วนล่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งนี้ ในน้ำของแม่สีทองนี่แล้ว
คือต้องไปเก็บไอ้นี่นะเดี๋ยวเก็บไฟอีกหน่อย
ดูกันว่าจับตาดูดีๆครับท่านผู้ชม ถ้าใครมียายมาด้วยอย่าผลักยายตกน้ำนะ <laughs> กลับไปตาโดนแน่เออ นิ่งแล้วครับ
เนี่ยนั่นน่ะเรียกว่าช่วยกันทำมาหากินนะเนี่ย
ใช้ได้ใช้ได้พี่ใช้ได้เลย
ผมสามหน้าที่แล้วเนี่ย
เออ
เนี่ยต้องผูกไหวกัน โอ้ถอยไปก่อนเออ
ไปสนามต่อไปนะ
เออ
เอาอีกแล้วเดี๋ยวพี่สมยาไม่มีงานอีกแล้วพี่ซื้อไอ้ลำโพงบลูทูธอ่ะ
เออ
อ๋อครูแอดกับครูนอมจัดลอยกระทงมีละมาดด้วยที่ไหนครับ
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอ
เออ
เอา อย่าลืมครับลอยกระทงวันที่สามสิบเอ็ด อัดแข่งเสร็จจากนี่ไปวัดบ้านจ่าสายชนเลยโอ้โห
จ่าได้ชน
ฟรีต่อเนื่อง
เดี๋ยวมันปองกลาง
จ่าได้ชนกลางวันกลางคืน
ฮะ
กลางวันใช่ไหม
ไอ้ห่าพายพายมาแล้วออก
นี่ผม
กลางวัน
กลางอีก
ตั้งใจจะไปลอยกระทงที่เชียงราย
มาจริงๆครับท่านผู้ชมว่ายนไปย้ำธรรมดาด้วยว่าเรือชิงอันดับหนึ่งว่าจำได้แล้วในนามแม่แม่แต่งน้ำมันจะไปย้ำไปย้ำเลยมาขุนกันละบอลได้บอลได้เจอมาที่ตามไม่ต้องไปตัดตัดตัดมาแต่พันจะได้เป็นเกมดูจะตัดไปตัดบอลได้บอลได้บอลได้ลองนำได้เริ่มหนีจะมีได้ตำรวจว่าตัดไปเจอมาที่ตามเริ่มตัดตัดขยับขยับ
เฮ้ย เอียงเว้ย เอียงมา เอียงไหม
ยับ
นี่นะก่อนจูหนีมาบอกที่อะไรที่มันสูงเนี่ยพี่น้องเอ้ยมันจะอยู่ตรงกลางกันสูงสีแบบนี้มันจะเกิดอาการเสียวพอแท้พอแท้ได้ไปนอนสีสองสีสองพอแท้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 สีสองอ้าว
เฮ้ย
อ้าว
คนละครึ่งแล้วถูกใจขอเสียงด้วยครับพี่น้อง
จ้า จ้า
โอ้ย โอ้ย
วันละจะพูดไหมกี้
เอามารับรางวัลครับ ทั้งสองลำมารับรางวัล โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เออ เออ
นี่นะครับที่ผมบอกว่าเรือพื้นนะครับวัดใจ
วัดใจ
จะมีอีกเที่ยวหรือไม่
ไม่ใช่วัดนาพรม
เออ
แต่การแข่งขันเรือยาวเพชรนี้ที่วัดนาพรม
ใช่ แต่อยู่ในลำเรือนั้นวัดใจ
ได้
เออสุดยอด
ปีมัน
ตรงไหนมาเนี่ย
<laughs>
ในเมืองเขาตื่นเต้นกันใหญ่ไม่รู้จะเป็นยังไงกัน
ที่ไหน
ในเมืองเขาตื่นเต้นกัน เขากลัวจะเขากลัวจะท่วมเขาตื่นเต้นเขาแตกกันสอบสายกันหมด
แล้ว
เอา
แล้ว
เขาเขาไอ้นี่ไงกลัวตรงสะพานเนี่ย
ดูสิว่า ต้องลงน้ำนิ่งจริงๆ
ตรงนั้นแหละถ้าถ้าไม่มีสะพานไอ้ที่ตอหม้อมันทำนะก็ไม่ได้ตกใจอะไรกันหรอก
อ่า
ลงน้ำแดงคนสวยบางจาก
นี่ก็กลัวตรงนั้นมันอั้นไว้
ลงน้ำน้ำเงินสมิงโพทอง
เราไปทำห้องกับผ้าอะไรปะ
ผู้ว่าเอ้ยรองผู้ว่าแถลงเรียบร้อยแล้ว
คู่นี้
ส่งเนื้อไปให้แล้วนี่
ไม่ดูเลยแบตหมดไง
มวยคู่เอกทีเด็ดทั้งคู่ และจะดูคู่เอกต่อไปอีกหนึ่งเที่ยวพรเทพกับแม่สีทองครับ ออกยากออกเย็น
ออกไปเลยโอ้ โอ้
โอ้
มาจ้า
แบบแบบนี้
ดูด้วยเที่ยวนี้ไม่ยอมแน่นอนครับจะมีเที่ยวที่สามได้หรือไม่ได้ครับดูด้วยเที่ยวนี้ครับในนามสมิงโปสมิงวัตองบอกว่าเที่ยวนี้ไปตับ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 จะหนีได้ตลอดรอบไปเจอกันนั้นต้องคนตัวคนตัวมาจากเอาละวะเอาละวะเดี๋ยวจะหนีได้หรือไม่ได้เอาต้องรู้ที่สูงกันอยู่ยังสูงก็ยังหนีไม่เอายังหนีไม่ออกแต่ว่าในว่าสมิงวัตองสมิงวัตองยังหนีไม่เอาไปยังไงคนตัวมาจากจี้จี้จี้แล้วตีแล้วของแล้วสมิงโพทองเอ็มจ่าพาให้ระเบิดระเบิดคนสวยบางจากเกิดอะไรขึ้นในท้ายคนสวยบางจากขัดไป
เมื่อคืนเมื่อคืนบินไปแล้วก้อนไงมันมันลืมชาร์จไว้ ก็คิดว่าจะมาชาร์จตอนเช้านี่แหละ ไป ไทยลาบ เย็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ขัดมาสมิงโพทอง
มันเอียง
ว้าโถเข้าเส้นชัย
มัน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 ต้องมันมันมาเจยัง
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
เจ๊
คลองนี้คลองนี้ก็นี่ก็ไม่ตรงแล้วเนี่ย
ก็เป็นอันว่า เรือมาดแต่งนะครับ
เสาแบงค์ครึ่งเนี่ยเขาไม่ได้แบ่งตรงกลางคลองพอดีนะ
คู่ชิงชนะเลิศ ได้แก่ผู้ที่ชนะเลิศ
ที่ผมบิน
อ่า
ได้แก่
ไปทีแรกผมบินวิ่งตรงมาออกข้างทางจะเข้าปลายแล้ว
สมิงโกทองนะครับได้อันดับที่หนึ่งไปนะครับส่วนคนสวยบางจากก็ได้อันดับที่สองรองชนะเลิศ
ตรงกลางก็อยู่นี้เนี่ยต้องอยู่ธงธงแดงตรงกลางอ่ะ
เออ
อันดับที่หนึ่งนะครับ ใจจดใจจ่อ ผู้จัดการก็ใจเต้นตูมตูมโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ฝั่งอนุนเออ กองเชียร์ทีมงานพรเทพ
ทีมงานพรเทพวันนี้ ไอ้ที่ตูมตรงนี้ไม่เท่าใดครับไอ้ที่อยู่ ของนายกต้อยหนักกว่านี้
อ่า
พวกของน้องพี่นี่ไง
แม่สีทองล่องน้ำแดง พรเทพล่องน้ำน้ำเงินครับผม เฮ้ยใจเย็นลูกเสียวตกน้ำขวาไม่ทันนะลูก
ทำท่าให้ดีไว้
อย่า
คู่ต่อสู้
ครับแม่ เราจะมีเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายและ
ประตูน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
ฮะ
เที่ยวขาครับ
ประตูน้ำอยู่ตรงไหน
เอา
อะไรพักเบียร์
เอา
อ๋ออะไรก็เบียร์ตรงนู้น
จ้า
ตรงนั้นเลยตรงตรง
มาจริงๆจะมาจำดูด้วย
ตรง ท่าเรือ
เที่ยวนี้จะไม่ใช่สุดท้ายนะสุดท้ายสุดท้ายผมครับเดี๋ยวไปเก็บตะไคร้ในน้ำเที่ยวนี้กับในน้ำพอได้พอได้บอกว่าเที่ยวอยู่ตรงนั้นมันไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้เป็นคนตามคุณ
อ๋อ ที่เนี่ยน้ำมันตีออกอะเนี่ย
ใช่
นี้เจอกับน้ำแม่สีตกแม่
อ่า
น้ำมันมัน
สีตกแต่ตัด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 บอกว่าเที่ยวไปเก็บตะไคร้จะหนีได้ตลอดรอบไปเอาละเว้
นั่นไง เนี่ยมัน เริ่มออกแล้วอ่ะเห็นปะ
เอาละเว้ยเอาละ
ย
ไอ้ทางนี้ก็ตีเข่าอะ
วานลูกสาวใครมาจะยกให้หลับไหนเอาละตีแม่สีทองแม่สีทองพยายามจะตีไปว่าพอเต้ด้วยดวงขับขวาของพอเต้พยายามบดพยายามเบียดพยายามบี้มาเต้พอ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 เ
ตีเขามั้งนี่ไอ้นี่ตีตีออกมั้งนี่ เห็นไหมนะมันตีมาทางนี้นะ เฮ้ยหันวัวหน่อยเว้ยเฮ้ย
มีตกน้ำมีตกน้ำโอ้ย
ตกน้ำด้วยกันทั้งคู่
สุดยอดสุดยอด
ผลการตัดสินจาก คณะกรรมการกลางชมรมเรือยาวจังหวัดเพชรบุรีครับ พรเทพเฮ้ยใครตกน้ำใครตกน้ำอยู่เรา ใคร
จม
ปล่อยปล่อย ยกคิวกิน
ก่อไว้ก่อนพี่ก่อไว้ก่อน ก่อก่อเรือไว้ก่อเรือไว้
เกาะติดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเจ็ดอยู่ครบไว้เฮ้ยแปดเฮ้ย เออ เอาช่วยช่วยป๋าก่อนช่วยเอาตะคริวกิน
เฮ้ยตะเข้กินตีนทุนหัว
หัวพรเทพไปหรือเปล่า
ฮะ
รู้สึกว่าไม่ต่ำกว่าสิบเข็ม
ไม่ไม่ พยาบาลอยู่ตรงนี้ไหมเหรอ
กลับหมดแล้ว
ทำไมอะเหรอไม่ประเช้าผมมาก็ยังมีคนอยู่นะ เออคุณหมอคุณพยาบาลอาจจะถือว่าไม่ตอนนี้พี่เขาสร้างเด็กของคนสวยเมืองเพชรเนี่ยครับเออสร้างเด็กรุ่นหลังๆเนาะ
เอาพักไปก่อน อ่าใช่
ถือว่าดีนะครับถือว่า
พี่น้องชาวนาสามครับหมู่หกนี่ก็ตำนานพายเรือสามสิบ
ครับ
อ่าในในนาม
อีกสี่เที่ยว
อ้าว
ว่ากันไปนะครับแข่งจนหกโมงแล้ววะ
เปลี่ยน
กรรมการวินิจฉัยเรียบร้อยแล้วว่าให้เปลี่ยนได้คนละหนึ่งคน
คู่นี้
ใช่
บาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ ดูเที่ยวนี้
โอ้ยมันมันห่างเลยกันมันนะไอ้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 เนี่ยมันห่าง
แม่สีทองไปอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินเหมือนเที่ยวแรก
ใช่
พรเทพไปอยู่ร่องน้ำสีแดงเหมือนเที่ยวแรก ซึ่งเสมอกันทั้งสองเที่ยว เที่ยวนี้ถ้าเสมออีกมีการจับไข่นะ
อ๋อ ไปจ้า
โอ้ มาจริงๆครับชมว่าเมื่อต่างคนต่างเปลี่ยนใส่หัวมาแล้วถือว่าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปด้วยในนามของพรเทพพรเทพต้องงับเลยไปตับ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 ไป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 จะหนีได้ตลอดเลยมาเลยในนามแม่สีทองแม่สีทองเขาไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วเอาละไว้เอาละไว้เดี๋ยวนี้กระบวนยังเสมอเสมอก็อยู่ยังหนีไม่ออกยังหนีไม่ออกเอาละไว้ในนามพรเทพก็ยังหนีไม่ออกแม่สีทองแม่ยอมก็ยังหนีไม่ออกโตตีคู่ขี้แล้ว
จูจีกอดแล้วเพื่อแม่สีทองจ๋าพอแม่จะพาได้ไปนอนสีทองก็ไม่อยากเอาคนนี้มาสีทองพรเทพพรเทพสีทองพรเทพสีทองสีทอง
เฮ้ย
ใช่ สุดยอดถูกใจขอเสียงหน่อยครับพี่น้อง
สุดยอดครับ ขอเสียงตบมือหน่อยนะ
โอ้สุดยอด
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ ครับสุดยอดแล้วครับสุดยอดแล้วครับแม่
ผลการตัดสินนะครับ เรือที่ชนะในเที่ยวนี้
ไอ้เสือไอ้เสือส้ม
ก็ได้แก่เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินนะครับแม่สี
ครับ
อ้าว
ทองเป็นฝ่ายชนะไปในเที่ยวนี้ก็เป็น
ไม่ต้อง
อ๋อ
ว่า
แล้วหนุ่มเอ้ยหมดแล้วเฮ้ยไม่ต้องแย่แล้วหรือแย่ไปก่อน
ครับก็เป็นอันว่าแม่สีทองได้ชนะเลิศไปในวันนี้ส่วนพรเทพได้รองชนะเลิศ
เอาเรือทั้งคู่ มารับรางวัลพิเศษครับ คนลำละห้า
พยาบาลครับรถพยาบาล อยู่อยู่ใกล้ๆไหม
เอา แล้ว พรเทพมารับรางวัลอัดฉีดด้วย
เอาเอาขึ้นฝั่งก่อนครับใครอยู่ใกล้ๆช่วยนักกีฬาหน่อยครับ
อย่าหอมอย่าดมอย่าอมอย่ามอง
ช่วยปฐมพยาบาลก่อนครับ นะครับ
ฮะ อ๋อ ไม่ไม่ได้ชนะแต่ว่าชนะใจนะครับแม่ยกครับ รับรางวัลอัดฉีด
หนึ่งพันบาทครับ
พรเทพ
อ้าวมารับจากอาจารย์บรรจงด้วย
นี่อะไรนะมั้ง ได้มอบอะไรนี่